มนุษย์เราพยายามหาให้ฐานะตัวเองดี แต่มนุษย์เราไม่เคยคิดถึงสุขภาพตัวเอง ไม่เคยดูแลตัวเอง ไม่เคยใส่ใจที่จะทำให้ร่างกายแข็งแรง บ่อยครั้งเนี่ยโดยพฤติกรรมของมนุษย์ มนุษย์เราให้กับคำว่าพ่อแม่เป็นสิ่งสำคัญที่สุดรองลงมาคือลูกเมียนะเป็นอันดับสองแต่จริงๆอ่ะมาถึงณตอนนี้เนี่ยคำถามผมว่าไม่ใช่ทั้งสองอย่าง ความรักและความผูกพันพ่อแม่มันเป็นสิ่งหนึ่งที่เราต้องรับแต่ตัวเราตั้งหากกายของเราคุณเคยดูแลกายไหมคุณเคยใส่ใจไหมว่าให้กายของคุณแข็งแรงบ่อยครั้งที่คุณเอาบุหรี่เผาปอดบ่อยครั้งคุณเอาแอลกอฮอล์ทำลายตับบ่อยครั้งจากน้ำหนักหนุ่มๆของคุณดีแต่พอแก่ตัวพับน้ำหนักเพิ่มอีก 10-30 กิโลอย่างเงี้ยคุณไม่เคยคิดถึงเลยเรื่องกายของคุณคุณหาเงินทำไมอ่ะในเมื่อร่างกายคุณหาเงินมาเพื่อให้หมอทรมานจริงๆเวลาญาติไปโรงพยาบาลนะตอนที่กินไม่ได้ต้องใส่หรือออกซิเจนอ่ะโอ้โห แกบอกโอ้โหมันทรมานมันขูดไอ้หลอดลมอะถึงขนาดว่าปล่อยฉันไปเถิดฉันไม่เอาแล้วทรมานขนาดนี้มนุษย์ไม่เคยมองสิ่งนี้ไม่เคยคิดถึงว่าทำยังไงถึงจะทำให้สุขภาพคุณเป็นหนึ่งไม่ใช่เงินเงินไม่สำคัญการหาเงินมาแล้วไปให้หมอทรมานเรานะจะตายก็ยังตายไม่ได้ <laughs> มันไม่คุ้มอ่ะพอเรามองกว้างนะสัตว์ไม่มีโควิดสัตว์กินเนื้อแข็งแรงที่สุดถึงอยู่ได้สัตว์กินเนื้ออ่อนแอที่สุดก็อยู่ไม่ได้สัตว์กินหญ้ากินพืชก็ต้องแข็งแรงที่สุดถึงจะอยู่ได้อ่อนแอที่สุดก็เป็นเหยื่อเวลาเราดูชีวิตแอฟริกานี้เนี่ยชีต้าสิงโตเสือดาวเวมันวิ่งมันมองตัวที่อ่อนแอที่สุดลูกนะฮะหรือไอ้ตัวที่วิ่งช้าที่สุดมันจะล่าสองตัวนั้นนี่คือภาพจริงๆในชีวิตสัตว์และมันไม่เคยเป็นโรคเลยเพราะมันไม่มีหมอขนาดที่โดนกัดท้องแหว่งนะไส้ทะลักนะมันยังเดินเฉยเลย <laughs> ไม่ต้องหาสัตว์มาเย็บนั่นน่ะคือชีวิตสัตว์เราไม่เคยดูตัวเองเราไม่เคยคิดถึงตัวเองว่าเราหาเงินเพื่ออะไรหาเงินเพื่อให้หมอมาทำให้เราตายยากและทรมานมากนี่คือภาพจริงนะกายกับจิตสำคัญที่สุดตอนนี้ผมไปถึงจิตแล้วนะว่าพระพุทธเจ้าสละราชสมบัติสละความเป็นกษัตริย์มาศึกษาเรื่องจิตแล้วก็แนะนำเรื่องจิตแต่ปรากฏว่าคนไทยเป็นพุทธในลักษณะสัมมโนครัวใครๆเกิดมาก็พุทธแล้วเพราะในทะเบียนใส่ให้แต่เปอร์เซ็นต์ที่เป็นพุทธจริงๆน้อยมากแม้กระทั่งเรื่องสติพลังสติก็ยังน้อยมากเลยมีแต่ตัวกูของกูมากที่สุดนี่คือชีวิตมนุษย์เรานะตอนนี้บทเรียนของสโตกทำให้ผม ที่ Swan Lake ทำเนี่ยมันไม่ใช่ทำเพื่อเงินนะแต่ทำเพื่อสอนนักธุรกิจว่าคุณหาเงินมาเยอะ แล้วคุณให้อะไรกับชีวิตเรา คุณเคยรู้ว่าธรรมชาติเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ต้นไม้ความร่มรื่น การไม่นอนแอร์นี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราควรจะ ผมไป Swan Lake นะไม่เคยเปิดแอร์เลยกางมุ้งนอนตรงข้างนอกระเบียงอะทุกครั้งไปอย่างนี้เลย เพราะว่ามันมีโอโซน7มันมีสิ่งดีที่สุด แต่คุณยกห้องนอนที่กรุงเทพอะไปถึงเขาใหญ่ก็อยู่ นี่คือภาพจริงๆนะฮะมันเปลี่ยนหมดเปลี่ยน attitude อะไรก็กูถูกอะอะไรกูก็ดีหมด อะไรก็มึงผิดหมดอะกูดีสักอย่างเดียว การคิดเช่นนั้นเนี่ยแม้ทั้งป่วย เราก็ยังคิดว่าโชคชะตาเอ่ยหรือฟ้าลิขิตเอ่ยแต่ไม่เคยโทษว่าเราบกพร่อง เราควรจะเสริม หรือควรจะพัฒนา หรือควรจะเปลี่ยนแปลงวิธีการกิน หรือควรจะเปลี่ยนแปลง attitude ของความคิด เพื่อให้พลาวกับอารมณ์ของความโกรธอารมณ์ของความไม่พอใจ เราไม่เคยคิด แต่เราคิดแต่พยายามที่จะปิดบังตัวเอง ปิดบังข้อบกพร่องตัวเอง เพื่อให้เราถูก